ฟังก์ชัน smart key ครับ ถ้าดับเครื่องเสร็จ ลงจากรถปิดประตูสนิทเดินไปเลย ถ้าเราลืมล็อกรถเขา auto ล็อกให้อัตโนมัติ เดินไปเลย3 เมตรครับ เดินไปเลยไม่ต้องกดอะไร auto ล็อกเอง ถือรีโมทเดินเข้าใกล้ครับระยะ1 เมตรเขา auto คลายล็อกเอง คลายล็อกให้
ได้เลยครับ
ฟังก์ชันตัวนี้ถ้าเราอยู่บ้านหรือเราอยู่ใกล้รถเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันคลายมันหยุดชั่วคราวได้ เปิดโหมด manual โดยการกดล็อกไปหนึ่งครั้ง
ครับ
ถ้าเรากดล็อกเข้าไปหนึ่งครั้ง แบบนี้ปุ๊บถือเข้าถือออกมันจะไม่ auto ละมันจะกลายเป็น manual คือถ้าเราดับเครื่องลงจากรถถือรีโมทเดินไปเลย เราลืมล็อกมันจัดการล็อกให้เรียบร้อยเดินกลับมามันจะคลายให้ แต่ถ้าเราลงมาจากรถเสร็จเอารีโมทกดล็อกเลย เดินไปเดินกลับมันจะไม่คลายเราต้องคลายเอง
อืม
มันจะปิดโหมด auto ให้นะครับ
ครับ
ตัว รีโมทตามสัญลักษณ์มันเลยก็จะมีสตาร์ทเครื่อง
ครับ
ล็อกแล้วก็คลายล็อกนะครับ ถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทรถนอกรถเราต้องล็อกก่อน นะครับพอล็อกรถเสร็จใช้ปุ่มบนสุดครับกดค้างไว้ เครื่องยนต์สตาร์ทประตูไม่เปิดนะครับ แค่สตาร์ทเครื่องอย่างเดียวนะครับ แล้วก็พอสตาร์ทเสร็จปล่อยไว้อย่างเงี้ยอีกประมาณ 10ถึง15 วิเดี๋ยวเขาจะมีเสียงสองครั้งแจ้งเตือนว่าใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง
ครับ
นะครับเผื่อบางทีเราไปนั่งทับไงเราไม่รู้ว่ามันสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเขาจะส่งเสียงบอก
ครับ
นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆแบบเนี้ยอีก10 นาทีเดี๋ยวดับเครื่องไปเอง นะครับแต่ถ้าเราเอารีโมทสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเรากดคลายล็อกแล้วก็ขึ้นไปขับรถคือขับเลยมันจะไม่ดับ ขับได้เลยยาวๆเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้กดอะไรในรีโมทเราสามารถใช้รีโมทกดดับเครื่องเหมือนเดิมได้
ครับ
ถ้ากดตรงนี้เลย5 วิครับเดี๋ยวเขาก็ดับไปเลย ครับเครื่องยนต์ดับแต่ประตูยังล็อกอยู่นะครับใครจะขึ้นก็
ครับ
unlock ที่รีโมทเลย ก็ตัวปุ่ม push start ครับ ตัวปุ่ม push start เนี่ย ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องเหยียบเบรกด้วย พอเหยียบเบรกเข้าไปกดหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยเลย ครับ กดเข้าไปแล้วปล่อยได้เลย เดี๋ยวเขา auto start เอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องขับรถครับ จะมีระบบล็อกประตูให้อัตโนมัติ ครับ ถ้าเราเหยียบเบรกหลังจากปิดประตูแล้วเหยียบเบรกเขาจะล็อกประตูให้ทั้งสองข้างอัตโนมัติเลย แบบนี้ครับประตูล็อกให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ เราสามารถลงจากรถโดยไม่ต้องดับเครื่องได้ครับ
อืม
สมมติว่าเราไปธุระแวะเข้าห้องน้ำตามปั๊มอะไรอย่างนี้
ครับ
เราแวะธุระเราลงมาเอารีโมทลงมาด้วยเอารีโมทกดล็อก เดินไปได้เลยครับ ประตูล็อกไว้อย่างนี้ได้
แอร์เย็นเหมือนเดิม
แอร์ทำงานเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่
ครับ
จะไปนานแค่ไหนก็ได้ไม่มีเวลาจำกัดนะครับ กลับมาพี่กดคลายล็อกขึ้นไปขับต่อได้เลย
ครับ
แล้วก็ถ้าเราจะดับเครื่องยนต์ครับ เราต้องเหยียบเบรกด้วย ถ้าเราจะดับเครื่องยนต์ก็คือต้องเหยียบเบรกก่อนแล้วก็แตะหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อย
ครับ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องแต่เราต้องการเปิดวิทยุหรือชาร์จโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเขาจะมีไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบขึ้นมา
ครับ
แจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งครับ กดเข้าไปครั้งที่หนึ่งจะเป็นไฟสีฟ้ากระพริบ เปิดวิทยุได้ครับ
ครับ
กดครั้งแรกเปิดวิทยุได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้ กดครั้งที่สองเขาจะเปิดไฟหน้าปัดหมดเลย กระจกสามารถใช้งานได้ กดขึ้นลงได้
ครับ
นะครับ กดอีกครั้งเขาจะปิดไปเลยอย่างนี้นะครับ
อืม
ครั้งแรกเปิด ครั้งที่สองก็เปิด
ครับ
ครั้งที่สามปิดครับ นะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราเปิดวิทยุฟังอยู่งี้สมมติเรากดครั้งหนึ่ง
อืม
ACC เปิดวิทยุฟังอยู่ เราเสร็จธุระเราต้องการขับรถตอนนี้เลย สมมติเรานั่งรอคนอยู่เราจะขับรถไม่ต้องกดปิดครับ กดเหยียบเบรกเข้าไปแล้วกดสตาร์ทได้เลย
ครับ อ
เราไม่ต้องกดวนปิดมันก่อนเหยียบเบรกสตาร์ทเลย
ืม ครับ
ครับแล้วก็ตัวนี้มี security security คือถ้าเราล็อกรถไว้ แล้วมีคนพยายามสตาร์ทเครื่องด้วยโดยที่รีโมทไม่ได้คลายล็อกหรือรีโมทไม่อยู่ นะครับ ถ้ารีโมทอยู่แต่ยังล็อกอยู่ก็สตาร์ทไม่ได้เหมือนกัน เหยียบเบรกเข้าไปจะสตาร์ทมันจะสตาร์ทไม่ได้
ครับ
จะมีเสียงร้องเตือนเพราะไฟเลี้ยวกระพริบ แล้วก็ไม่สตาร์ทต้องคลายล็อกแล้วครับ ถ้าเราคลายล็อกแล้วแบบนี้ เราสามารถสตาร์ทเครื่องได้
อืม
ครับ ก็ตัวนี้จะมี